ขาดหรือยัง
ขาดจังวะ
ซิม
เราซิมก่อน
แซ่บ
โอเค
ครับท่าโอเคแหละ ก้อยกุ้งพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง ก้อยกุ้งนี่เลย ก้อยกุ้ง
ตำแจ่ว
ใส่
ตำแจ่วกุ้ง
ผงชูรส ก้อยกุ้งก้อยกุ้ง พอได้จำ นี่คนเฮ็ดนี่แหละคนเฮ็ด แม่เสือ ลำกุ้ง ลังแกะ
แกะ
ปลาแดกให้น้ำปลาแดก ในครัวก็แคบๆจังซี่แหละครับในครัวก็ได้
มันซื้อเลขเมื่อ 7,500 งวดเนี่ยมี3ตัวได้ท้ายเขา45
ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อย
ที่29หลังกลางเงิน3ตัวยังมาไปจกไปเขาอีกที่ว่าหาย
กอก
มะกอก ปาดลงไปมะกอก
ใส่ผักหอม
หอมลง ตำจักหน่อยประมาณ โอ้พอได้จับได้ แก้วอยู่ตอนนั้น ก้อยกุ้ง ตำกุ้งพี่น้อง นี่ขาเลยนะ หัวเข่า หัวเข่า ตำจักหน่อย ขาดหรือยัง
ขาดจังวะ
ซิม
เออซิมก่อน
แซ่บ
โอเค
ครับท่าโอเคแหละ ก้อยกุ้งพี่น้อง ก้อยกุ้ง อะไรกันมาแซ่บๆนำกันครับมาจ้ำนำกัน มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ก้อยกุ้ง ข้าวเหนียว ลุยกันแหละ
โอ้บักเขือบ้านเฮา
ข้างนี่เด้
เขาท่าป่ะเด้อ
เก็บซุมื้อได้ซุมื้อ
สุดยอดเลย
เดี๋ยวหน่อยเที่ยงคืนมาคนมีน้ำก้อยกุ้งใส่บักกอก มันมีคนบ่ มันคน
ไปไสบ่มึง
ไป เออไปน้อง
วันบ่เฮ็ดไปสิบอกว่าเบิ่งครัวซอยมัน
ผู้แบบผู้นายแบบนี้
เอาอยู่ก็สร้างมันน่ะเนาะมันเกี่ยวหยังกับเฮา เฮาเฮ็ดซอยเพิ่นแหมเฮาบ่ได้ไปยากกับมันแหม
ไม่อยู่หรอก
อ่อนกันลูกกา
แซ่บพี่น้อง ก้อยกุ้ง มาถ้วย จังใดก็ขอขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับพี่น้องกินก้อยกุ้งครับ คลิปนี้มื้อนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ